บุญคองไม่มี ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เฮ้ยทองเพชรมีว่ะเอาแล้ว เฮ้ยไอการไม่ได้ไอการไม่ได้ การต้องสนามสิทธิ์แล้วเนี่ยการมองแล้วเนี่ย อ้าวแข็งปกแข็งปกช้างเชือกนี้แข็งปก เดี๋ยวได้เลย สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาน้องๆพนักงานมาทำกิจกรรมก็เห็นหลายช่องเห็นหลายประเทศเขาเล่นกันนะเราก็เลยเอามาเล่นกับบุคลากรเราบ้างบุคลากรเรามีเยอะทายถูกรับไปเลย นะครับทายถูกรับไปเลยมีอยู่ทั้งหมดแปด แปดเชือกแปดช่อง นะฮะเรามาทำกิจกรรมทายชื่อช้างที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยมีใครบ้างถ้าใครทายถูกเอาไปเลย นะครับใครทายถูกเอาไปเลยไม่มีซุปเขียวไม่มีซุปเขียวแน่นอนเอาเข้าแถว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  ใครทายถูกเอาไปเลย เอาเอาขยับขยับเข้ามาฝั่งนี้หน่อยไม่เห็นไม่เห็นคน เออขยับเข้ามา เอาเขามาอีกเขามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีกเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีก เดินมาถึงตรงนี้พอนะ เออ โอเคพนักงานคนหนึ่งสองไอ้คิงมาฝั่งนี้เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคนแปดคำถาม ไม่แน่นะว่าอาจจะมีคนแบบทายถูกคนเดียวได้แปดร้อยไปเลยอ่ะพร้อมหรือยัง
ฮะ
เอาไว้ให้สุดแล้วถ้าถูกเดี๋ยวดึงให้เอง อ้าวเริ่มเลย
แม่ทอง
ไม่มี ทองไม่มี
มิ่งมงคล
ไม่มีสองหลัง
จุ๊บแจงครับ
เฮ้ยทำไมมันได้วะ มีอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะทำไมได้วะ โอ้ย โอ้ยจุ๊บแจงมีนะครับโอ้ยไปแล้วร้อยหนึ่งเอาวนมาวนมา ไม่มีทุกคนไม่มี บ่อพลอยไม่มี ไม่มีใบเฟิร์นไม่มี
ทองใบไหม
ทองใบไม่มี โอ้บุญไม่มี ใครจะเข้ามาใครจะเข้ามา ฮะ นิ้งนองไม่มี เดี๋ยวว่าท้ายจะมายืนข้างยืนข้างนี้อ่ะ อ่ะเอาไหม เอาทำไม
เอาไปไปก่อนไปข้างหลังก่อน
เอาไปข้างหลังก่อนไปข้างหลังก่อนโอ้ยเสียเวลาเขาไปข้างหลังก่อน
แสนคุณ
ไม่มีไป
ปีใหม่
ไม่มี
เลิศรัก
เออ อะไรวะ
รอบที่แล้วก็บอกว่าไอ้นี่แหละของ
เลิศรักเลิศรักโอ้แถวล่างไปหมดแล้วครับผม
อ่ะเราไปเลยหนึ่งร้อยบาทเย้เย้เย้เย
เออเลิศรักเลิศรัก เออ้ ทองคำทองแท่งเอาเอาเชือกไหนเอาเชือกไหน เอาเชือกไหน ทองแท่งไม่มีไม่มี
ทองคำ
เอามานี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ก็ถามว่าเชือกไหน ไอไอเดียไอเดียบอกลาปากเลยโอ้
ตอบตอบครับเมื่อกี้มันมีหลายตัวเลือกเลย
ไอเดีย เออ
รับไปเลยค่ะ
ไอ้ดาวมีไหม
ดาวไหน
อะไรล่ะ
ดาวมงคล
มีโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยไอการไม่ได้ไอการไม่ได้ ไอการต้องสละสิทธิ์แล้วเนี่ยไอการมองแล้วเนี่ย สละสิทธิ์แล้วเอามามา มามามา มา
ชื่อ
บุญคลองไม่มี ไม่มี ไม่มี
ทองเพชร
เฮ้ย เฮ้ยทองเพชรมีป่ะเฮ้ยทองเพชรมีทองเพชรมีทองเพชรมี
แน
เอ่ อทองเพชรมี อ่ะ
อรไทยครับ
ไม่มี
หนุ่มเสครับ
ไม่มี
อ่าสาวว่า
หาต่างก็พอแล้วเอา
ไอ้เหี้ย
นั่นน้ำจับ
เอาหนึ่งสองสามต่อมาเร็วเร็ว
คิดบอกไปกันล้างก่อน
เอาไปข้างมาแล้วก่อนเอาใจแสงไปต่อข้างหลังอ่ะ
ไม่ได้ก็ขวัญเมืองครับ
ไม่มี ไม่มี
สามสาว
ไม่มี
แซมซ่านแซมซ่าน
ไม่มี
มาผมสีดำส้มมาสีดำ
เจ้าของบ่มีเฮามียูทูบ
พูดจริงๆทำไม
ช่อง YouTube ที่คนติดตามเยอะๆนะโอ
เนอะ
้
เลขสามเชือกเอานึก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 
อ่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
นโมครับ
ไม่มี
แก้วตาครับ
ไม่มี
ใบหน่อยไหมใบหน่อยไหมหรือยังไง
จอยคาหลังครับ
ไม่มี
นำโชคครับ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
อะไรนะ
สีทับไทย เกือบละเกือบละ ไม่มี
เข้าไปหนุ่มเสกครับผม
ไม่มีโอ้ยซ้ำไปหัวไม่มี
ก็เมื่อกี้ขิงมันตอบไปแล้วเราบอกว่าเกือบแล้ว
น้องเนเปียครับ
นะ
น้องเนเปีย
ไม่มี
เพชรพันล้านครับ
ไม่มี
เจ็ดแสนกว่าพี่ พายงามครับ
เอ้ย พายงามพายงามเอ้ยมีพายงาม
มีทั้งไทยเราก็บอกว่าเกือบแล้ว
มีพายงามมีพายงามเอ้ยมีพายงาม
กระมังครับ
ไม่มี ไม่มี
ใบใบนิดนึงไว้นิดนึง
ซ้ำไม่มี
เมื่อกี้คิดได้แล้วแต่ยังว่าลืม
เอาไปก่อนไปก่อน
อย่าสะดุดอย่าสะดุด
พายอาร์มครับ
ไม่มี
นโมครับนโม
ไม่มี ไม่มี
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ้ยใกล้แล้ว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 
เอาบัว
บัวมาแล้วบัวมาแล้ว
บัวมาแล้วบัวแล้วนะบัว
ไม่บัวมาแล้ว เอ้ย บัวงามบัวงาม บัวงามบัวงาม เออบัวไม่พายงามวันนั้นพายงาม
เอ๊ะแล้ววันเดียว
พายงาม
เอาเหลือเชือกสุดท้าย
อะไรเชือกสุดท้าย
ตุลาครับผม
ตุลาไม่มี
เอาใบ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 
ไม่ใช่
น้องลักกี้
เอาฟังทำไม
ไม่ใช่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 
คู่สามใหม่เหรอ
ไปฟุกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้มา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 เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปตาม
เอามองเนินนี่หน่อยมันไม่ได้ยินเดี๋ยว
ดอยครับ
แข็งปกแข็งปกอ่ะ แข็งปกแข็งปกอ่ะ
อ้าวแข็งปกแข็งปกช้างตัวนี้แข็งปก เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลย เดี๋ยวแข็งปกเอา
โอเล่ครับโอเล่ครับ
โอ้ ได้แข็งปกเลย เออโอเล่โอเล่เอามาดูมาดูมาดูมีใครบ้างนี่มาดูมาดู
อ้าวจะเอาไปที่ได้ยุบรถเลย
ไหนเอออยู่ในบ้านเรายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เขาเปลี่ยนเป็น
นี่บัวงาม
เออเจ้าเบียร์ได้เท่าไหร่เนี่ยสองอัน
มีพายงาม มีทองคำมีทองเพชร มีโอเล่มีดาวมงคลมีเลิศรักมีจุ๊บแจง นะครับ
ให้เรื่องอะไรทองคำกับทอง
เออเฮ้ยเลือกเอาไงทองคำกับทองแท่ง
มันก็ถึงอยู่ไง
เออ มันถึงอยู่มันสองตัวเนาะ แต่ใครไม่ได้บ้าง โอ้ ทีมสาวๆทีมสาวๆไม่ได้
รางวัลปลอบ
ทีมสาวๆไม่ได้ไม่มีรางวัลปลอบใจยายเดี๋ยวครั้งต่อไปต้องต้องแบบ
ไอ้
ต้องตอบไวกว่านี้
อ่า
โอเคครับผมเราชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อ่อนนึกบ่ออก
กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผม
บัดหาจังหนึ่งแกงโพด
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ